กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะได้จัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ พันเอกกิตติพล ภัยหิรันรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายตำบลสันทรายอำเภอเมืองเชียงรายโดยมีนายนาวินอินทจักรเกษตรจังหวัดเชียงรายนำข้าราชการในสังกัดทั้ง 18 อำเภอเข้าร่วมพิธีรับเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานอย่างสมพระเกียรติค่ะ
โอกาสนี้นะครับพันเอกกิติพลไพรหิรันรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายก็ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายเพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรและก็ราษฎรนำไปเพาะปลูกให้มีผลผลิตที่ดีไว้บริโภคลดรายจ่ายในครัวเรือนเหลือก็แบ่งปันกับผู้อื่นได้นะครับแล้วก็นำไปขายเพิ่มรายได้ได้อีกด้วยสามารถปรับตัวตามวิถีชีวิตใหม่มีเมล็ดพันธุ์ผักที่ดีมีคุณภาพสะสมสำรองไว้เพาะปลูกในรุ่นต่อๆไปรวมทั้งก็มีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารที่มีความเข้มแข็งก็ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกนะครับที่จะช่วยให้ราษฎรสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนะครับ